เอ้ ชุติมา วัย 55 ปี เอาใจว่าที่สามีเด็ก เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักกันดีสำหรับเอ้ ชุติมา นัยนา อดีตนางสาวไทยปี 2530 เป็นตัวแทนนางสาวไทยไปประกวดนางงามจักรวาลที่สิงคโปร์ ที่ปัจจุบันยังคงความสวยเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง เอ้ ชุติมานั้นเคยโดนกระแสวิพากษ์วิจารณ์มากมายเลยทีเดียว เคยโดนเรียกมนุษย์ป้ามาแล้วดาราเจ้าบทบาทดีกรีนางสาวไทย เอ้ ชุติมา นัยนา เพราะปล่อยตัวไม่ได้ดูแลตัวเองจนคนแทบลืมภาพจำตอนเป็นนางสาวไทย แล้วคิดว่าเธอคือธิดาช้างองค์มังกร ทำเอาเจ้าตัวโกรธไปพักใหญ่ แต่จะไม่ให้โดนเมาท์ได้ยังไง เพราะก่อนหน้านี้สัก 4-5 ปีหลัง นางปล่อยให้ตัวเองน้ำหนักพุ่งถึง 84 กิโล ดูยังไงก็เป็นป้า ด้วยความที่นางมีแผลใจ พยายามจะลดน้ำหนัก ก็ลดลงมาเหลือ 78 กิโลทุกอย่างก็หยุดแค่ตรงนี้เพราะมันลงไม่ได้แล้ว บวกกับอายุ 55 ปี ทำให้การเผาผลาญไม่ดี จนเมื่อ 3 เดือนที่ผ่านมานั้นเห็นว่าน้ำผึ้งณัฐริกา หุ่นกลับมาปัง น้ำหนักหายไป 15 โล และรู้มาว่าน้ำผึ้งมีตัวช่วยก็เลยศึกษาและลองใช้บ้าง ซึ่งเปิดเผยว่าตอนนี้มีคนเรียกมนุษย์ป้า คือหาวิธีกู้หุ่นหนักมาก ใช้เวลาเพียงแค่ 3 เดือน น้ำหนักลงไปเกือบ 20 โล ตอนนี้หนัก 60 โล ทีแรกก็ไม่คิดว่าจะทำได้เพราะอ้วนมานานหลายปี แล้วกินนอนไม่เป็นเวลาเลย อ้วนง่าย เห็นน้องน้ำผึ้งเขาทำได้เราก็ดีใจ เรียกว่าตอนนี้เอ้ ชุติมาเลิกเป็นมนุษย์ป้าแบบถาวรแล้ว ใครที่เผลอเรียกให้ได้ยินขอเตือนโดนดุแน่ๆ และมีการให้แฟนเด็ก แล้วมันทำให้โลกสดใสจริงๆ สำหรับดารารุ่นใหญ่ อย่างเอ้ ชุติมา นัยนา ถึงปีนี้จะอายุ 55 แล้วแต่ก็ยังดูสวยไม่เปลี่ยนชีวิตแฮปปี้ดีทั้งงานและเรื่องหัวใจ ที่ตอนนี้กำลังปลูกต้นรักกับแฟนเด็กร้องสุภกิจที่อายุห่างกันกว่า 31 ปี มีโมเมนต์หวานฉ่ำออกสื่อให้เห็นกันตลอด ส่วนในผลงานวงการก็มีติดตามกันอยู่อย่างต่อเนื่อง เพื่อเก็บเงินอนาคตหลังจากประกาศเตรียมเข้าสู่ประตูวิวาห์แต่กลับถูกเลื่อนหลายครั้ง ส่วนเรือนหอตกแต่งเสร็จเข้าอยู่เรียบร้อยแล้ว